ก็จะเป็นรายงานกลุ่มแรกนะครับผมก็ขอเป็นการแนะนำสมาชิกก่อนนะครับผมจรณทวิทย์กิจวิวัฒน์ภาคินตำแหน่งนักวิชาการสถิติชำนาญการสำนักงานทางหลวงที่หนึ่งครับผม
กัลยาณาคลีค่ะนักวิชาการเงินและบัญชีกองการเงินและบัญชีค่ะ
สวัสดีครับผมณัฐกรอ่อนสารครับศูนย์สร้างทางกาญจนบุรีครับผม
สวัสดีครับผมณัฐพงษ์ชัยพ่อเป็นหัวหน้าหมวดทางหลวงเทิงครับแขวงเชียงรายที่สองครับ
สวัสดีค่ะนางขวัญฤดีนาประจุนนะคะ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการค่ะจากสำนักงานทางหลวงที่สิบสองสุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะนางสาววรัตยาบุญสานะคะนายช่างโยธาชำนาญงานแขวงทางหลวงตากที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับผมณัฐพลเยี่ยมชัยภูมิครับ นายช่างโยธาชำนาญงานครับแขวงทางหลวงครับ
สวัสดีครับผมสุทินนุสินครับนายช่างโยธาชำนาญงานแขวงทางหลวงสิงห์บุรีครับ
สวัสดีครับผมกฤษดาวงกลางครับนายช่างโยธาชำนาญงาน สำนักก่อสร้างทางที่สองครับ
สวัสดีครับผมวิทยวัฒน์ประยุรวงศ์นะครับศูนย์สร้างทางลมศักดิ์ครับ
สวัสดีครับผม บุญชูภาวนิช แขวงทางหลวงปทุมธานีครับ
ครับผมในกลุ่มสองนะครับเดี๋ยวจะเป็นลักษณะการนำเสนอนี่คืออ่าเป็นตัวแทนนะครับจะเป็นตัวแทนในการบรรยายนะครับ แล้วก็จะมีคลิปเล็กๆให้ดูด้วยนะครับ ก็ทำเต็มที่นะครับแล้วตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะมีลักษณะของอ่า มีบีเบื้องหลัง ในการทำงานนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับผมครับ ครับผม ในกลุ่มที่สองนะครับผมได้ในหัวข้อนะครับก็คือ การความยุ่งยากซับซ้อน ในการทำงานนะครับ ซึ่งในการทำงานของเราทุกคนเนี่ยมัน มีหลายบทบาทหลายหน้าที่นะครับผมแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็จะเจอปัญหาเจออุปสรรค ในขณะที่ก่อนทำงาน ระหว่างทำงาน และหลังจากที่เราได้ดำเนินการงานทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทุกคนเลยแม้กระทั่งความซับซ้อนในการทำงานเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะเกิดกับตัวเราเองหรือบุคคลรอบข้าง ในที่ทำงานหรือแม้กระทั่ง ที่บ้าน นะครับผมดังนั้นคือทุกๆวันทุกคนจะต้องเจอปัญหากับความยุ่งยากซับซ้อนตลอดเวลาแต่ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นความยุ่งยากหรือความซับซ้อนเนี่ยมันอาจจะ แตกต่างกันในแต่ละบุคคล อยู่ที่อะไรบ้าง อยู่ที่ประสบการณ์อยู่ที่ความเชื่ออยู่ที่สิ่งที่เราได้เจอได้พบนะครับผมดังนั้นในกลุ่มที่สองนะครับผม ก็ จะมีคลิปเล็กๆให้ดูก่อนนะครับ
เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งเราก็อยากมีชีวิตที่มีความสุขและก็ไม่ซับซ้อนใช่ไหมคะ
มีวิธีใดนะครับที่ทำให้ชีวิตเราเบามากขึ้น
ซับซ้อนน้อยลง
มีชีวิตที่สามารถดำเนินไปได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบ
แต่ก็ยังสามารถดำเนินไปได้ด้วยสติและปัญญาต่างๆ
เห็นไหมครับจากคลิปนี้ สุดท้าย จบตรงที่ว่าสติปัญญา ถ้าเราไม่มีสติเราไม่มีปัญญาในการทำทุกอย่าง ก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับแต่ในทางทางนั้นนี้นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีหลายส่วนประกอบนะครับที่จะมีทั้งปัญหาเกิดขึ้น สิ่งแรกเลยก็คือ การสื่อสาร ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดกระบวนการเกิดการทำงานที่มีความล่าช้ามีความไม่เข้าใจ มีความเกิดการทำงานที่ซับซ้อนเข้าไปอีกถ้าหากว่าเราการสื่อสารที่ผิดการสื่อสารที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นคือในกลุ่มสองก็จะเป็นการยกตัวอย่างว่าการทำงานที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ในเรื่องของเกี่ยวกับการสื่อสารเพราะว่าทุกวันนี้ ในการดำเนินชีวิตของเราทุกอย่างเนี่ยก็เริ่มต้นจากการสื่อสารก่อนที่เราจะทำอะไรนะครับผม ที่มาของปัญหาที่เราจะใช้ในเกี่ยวกับการสื่อสารนะครับสิ่งแรกนะครับอาจจะเป็นทัศนคติ ทัศนคตินี้คือเป็นตัวชี้วัดเป็นตัวบอกว่าแต่ละคนเนี่ย จะต้องเดินทางไปทางไหนมันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับมันก็ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราได้รู้กันอยู่แล้วว่า มีทั้งความเชื่อ ถ้าเรามีความเชื่อแบบไหนบางคนกลัวกลัวผี มันก็จะทำให้ทัศนคติบางอย่างเนี่ยมองอะไรมืดๆนิดหน่อยก็ ไปทางลบหมดทั้งๆที่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับผมสิ่งต่อมาก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอีกก็คืออ่าความขัดแย้งภายในองค์กรความขัดแย้งภายในองค์กรนะครับเราก็รู้กันทุกคนอยู่แล้วว่าความขัดแย้งภายในองค์กรมีหลากหลายมากแต่สิ่งหนึ่งในในสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญก็คือ ความขัดแย้งของตัวบุคคล ตัวบุคคลที่อยู่ในองค์กรคือมีใครบ้างคือตัวเราก็ได้ แม้กระทั่งระหว่างเพื่อนร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานก็ได้ผู้บังคับบัญชากับลูกน้องก็ได้ นี่คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นแต่ในการขัดแย้งสิ่งถ้าเราไม่มีการพูดจาไม่มีการสื่อสาร ไม่มีการพูดคุยไปในทิศทางหรือว่า เป้าหมายที่เหมือนกัน มันก็จะทำให้เกิดการทำงานกระบวนการที่เกิดขึ้น มีความยุ่งยากและซับซ้อนตามมานะครับ และอีกอย่างนึงคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ซึ่งในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีการนอกจากความรู้แล้วเนี่ย ประสบการณ์ ทักษะ ทักษะทุกคนจะต้องไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี่คือ คนที่ เป็นนักบัญชีหรือพิมพ์ดีดก็จะพิมพ์ปุ๊บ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 จับเวลาได้ แต่ปัจจุบันไม่ใช่ครับ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ยุคสมัยก็เปลี่ยนไป ทุกคนต้องมีทักษะที่หลากหลาย ยิ่งเด็กสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็น Gen Z หรือว่า Gen Alpha ที่กำลังจะเกิดขึ้นมาเป็นเด็กๆ บางคนทำงานเปิดเพลงไปด้วยทำงานแล้วได้ บางคนเปิดจอเปิดมือถือทำงานพร้อมกัน แต่ผลลัพธ์ออกมาดี ซึ่งมันจะแตกต่างกับรุ่นกลุ่ม Baby Boom เพราะว่าตอนนั้นยุคสมัยนั้นอาจจะ ความเจริญก้าวหน้าอาจจะแตกต่างกับ ยุคสมัยนี้ เพราะมันอยู่คนละช่วงเวลากัน นะครับผม ดังนั้นต่อไปนะครับจะเป็นคลิปที่ทางกลุ่มนะครับ พยายามมีความตั้งใจที่จะนำเสนอนะครับ ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากการสื่อสารเนี่ยแล้วมันเจอการทำงาน มันจะเป็นยังไงนะครับผม ขอเชิญครับ
คุณสุทิน คุณเข้ามาหาผมหน่อย ผมมีภารกิจด่วนให้คุณทำ ด่วนๆเลยนะ
ครับครับได้ครับนายครับแป๊บนึงครับครับนายครับ สวัสดีครับนายครับ
อ่ะคุณสุทิน คุณมาก็ดีละอ่ะเดี๋ยวเชิญนั่งก่อน
ครับผม
พอดีวันนี้ผมมีภารกิจด่วนให้คุณทำ
ครับผม
คุณต้องทำให้สำเร็จเลยนะวันนี้
ครับผม
ตามนี้เลย
ครับเดี๋ยวผมจะรีบทำให้เสร็จครับ
ดีมาก
อะไรกันเนี่ย อะไรกะเพราไข่ดาว อ้าวแก้วมาก็ดีแล้วไปตามทีมงานที่เราที่ที่สุดมางานนี้ใช้เสียการ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะรับทราบค่ะ หัวหน้าคะ
ครับ
ทีมงานที่ดีที่สุดของเราจะพร้อมในอีกห้านาทีค่ะ
โอเคครับดีมาก
ขอบคุณค่ะ
มาทุกคน นี่คือภารกิจของเรา
ครับนาย
ทำให้ดีอย่าให้เสียไม่งั้นโดนเด้ง
ครับ กะเพราไข่ดาว
เฮ้ยไหนจะทำวะเนี่ย เอาไป เอาเอาไปลูก นะครับเอาหมูหรือไก่ครับ หมู รับทราบครับ
นายครับหมูสับหรือหมูชิ้น
หมูสับ
ครับผม
ไปครับเผ็ดหรือไม่เผ็ดครับ เผ็ดครับ เผ็ดน้อยหรือเผ็ดมากครับ
เผ็ดมากครับ
ครับผม
โอ้ย อะไรอีกเนี่ย
ครับนายไข่ดาวสุกหรือไม่สุกครับนาย สุก ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ครับนาย
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยโอ้โดนอะไรออกไหมเนี่ยกูเนี่ย
ครับนาย
งานที่ผมสั่งเสร็จแล้วนะ
เรียบร้อยค่ะนาย
เอ๊ะคุณขวัญ เกือบเที่ยงแล้วนี่สิ่งที่ผมให้คุณสุธีไปทำยังไม่เสร็จอีกเลย
โอ้ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวขวัญ
เดี๋ยวตามให้ผมหน่อยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะเชิญค่ะ นายคะอ่าภารกิจที่นายมอบหมายคุณสุทินทำเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดีมาก
เลยค่ะอ่าเชิญค่ะคุณสุทินคะ
อ่าเป็นไงสุทิน
เรียบร้อยครับนายครับ
ดูสิ
ที่นายต้องการครับผม
เฮ้ย ทำไมไม่มีข้าว
ก็นายสั่งอย่างนี้ครับ ผมทำตามทุกอย่างเลยครับ
โอ้
มาดูดิครับกะเพราไข่ดาว
โอ้ผมผิดตรงไหนเนี่ย
ผมไม่ผิดนะครับนาย
โอ้ แย่แย่กู ไปไปไป
อะไรวะ
กินหรอกคนนี้
เอ๊ะแล้วกูผิดอะไรวะเนี่ย
เห็นไหมครับ คลิปที่ที่เราได้ดูกันไปนะครับ ก็คือเป็นการบ่งบอกว่าการสื่อสาร ถ้าเราสื่อสารได้ ไม่ชัดเจน ไม่บอกถึงเป้าหมาย นี่คือสำหรับคนที่ การสื่อสารนะครับว่าเราต้องการอะไร ประมาณไหนนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผิดพลาด ผู้รับสาร นั่นก็คือหัวหน้าใช่ไหมครับพอรับสารว่ารับสารว่าเป็น กะเพราไข่ดาว บางครั้งเราการทำงานบริบทจริงเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าพอเรารับสารปั๊บเนี่ยบางครั้งการที่เราพูดทวน อีกนิดนึง เพื่อที่จะเป็นการบอกบอกว่าไอ้สิ่งที่เราเข้าใจนั้นถูกต้องไหมก่อนที่เราจะไปแปลงสารที่เราได้รับมาจากผู้บังคับบัญชาเนี่ยไปให้กับลูกน้องต่อและเราต้องรู้ด้วยว่าลูกน้องของเรานั้นคือแต่ละคนมีทักษะมีความรู้ถนัด ด้านไหนอย่างไรก่อนที่เราจะ อบอกให้เขาทำปฏิบัติต่อนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุกคนจะต้องพัฒนาตนเองเราจะเห็นว่าในคลิปบางคนถ้าเราไม่พัฒนาตนเองเราจะไม่รู้เลยว่า เหมือน ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ดังนั้นเราจะต้องรู้จักคำว่าพลิกแพลงรู้จักมองแล้วก็พยายามมองว่า เป้าหมายที่เราได้รับนั้นนะคือมันมีกระบวนการหลายวิธีมาก นะครับผมอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดปัญหาที่เกิดขึ้นหลักๆนี่คือเป็นการสื่อสารเป็นหลักก่อนนะครับผม ต่อมาในสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดนะครับประมาณห้าวันนะครับรวมถึงที่เราเรียน e-learning อีก หลายวิชาที่ทุกคน หลับอดหลับอดนอนเพราะว่ามันใช้เวลาระยะสั้นมากที่เราเรียน e-learning นะครับแต่พอเราได้มาปั๊บเนี่ยเราได้ความรู้จนถึงเมื่อวาน นะครับผมดังนั้นคือในกลุ่มสองก็เลยมองว่าจากหัวข้อที่เรานำเสนอไปเกี่ยวกับการสื่อสารเนี่ยเรามีหัวข้อที่จะช่วยในการพัฒนาตนเองเอาไปใช้ในทั้งชีวิตประจำวันในที่ทำงานได้นั่นก็คือสิ่งแรกเลยคือเป็นเกี่ยวกับการสื่อสารและการบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับสื่อสารอย่างไรให้มีประสิทธิภาพเหมือนที่ท่านพิธีกรได้พูดไปหนึ่งต้องชัดเจน กระทัดรัด มีเป้าหมายเนื้อหาครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับผมอันนี้ก็คือแล้วก็ใช้คำก็ให้มัน ไม่ต้องฟุ่มฟุ่มเฟือยเกินไปหรือว่าห้วนเกินไปนะครับผม แล้วก็เป็นการบ่งบอกนะครับและอันต่อมาก็คือ การพัฒนาความคิดเชิงบวกเพื่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานนะครับอันนี้นี่คือผมก็ชอบมากเลยในในหัวข้อนี้นะครับเพราะว่าทุกคนคือถ้าเราได้ มีการพัฒนาตนเองเกี่ยวกับเรื่องของ mindset นะครับแล้วก็พัฒนาในเชิงบวกนะครับโดยที่เป็น growth mindset ให้มันดีขึ้นเพิ่มเพิ่มขึ้นทำวันเล็กวันละน้อยเริ่มต้นจาก อย่างเมื่อเช้าที่เราถ่ายรูปกันนะครับ ยกตัวอย่าง เพื่อนเรารอเพื่อน แต่ถ้าเรามีความคิดเชิงบวกเฮ้ย เขาท้องเสียหรือเปล่า ที่การ์ดหล่นหายไหมหรือเปิดประตูอะไรไม่ได้ หรือว่ากำลังบนลงมาแล้ว ถ้าเราคิดในเชิงบอกเอ้ยเดี๋ยวเขาก็มาแล้ว ก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรไปอย่างนี้นะครับ มันก็เลยจะทำให้ทุกคนเนี่ย ตอนสุดท้ายก็ ถ่ายรูปพร้อมกันได้ นะครับ แล้วก็เราก็ happy นะครับ ดังนั้นก็คืออ ทั้งสองหัวข้อนี้มันก็จะช่วยในการแก้ไขปัญหาได้ โดยเฉพาะ mindset นะครับ ถ้าเรามีความเชื่อ ความเชื่อว่าลูกน้องของเราทำได้ ความเชื่อว่าตัวเราเองทำได้ ความเชื่อว่าตัวเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง และความเชื่อว่าไอ้สิ่งที่เราเรียนรู้มาทั้งหมดเนี่ย มันสามารถจะพัฒนาตัวเราองค์กรให้ดำเนินต่อไปได้นะครับผม ดังนั้นคือในการนำเสนอวันนี้ของกลุ่มสองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเกี่ยวกับ ความยุ่งยากซับซ้อนในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการสื่อสาร ขณะปฏิบัติหน้าที่ ขณะลงพื้นที่ ระหว่างที่เราขับรถไปตรวจงานหน้างาน อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือ สิ่งที่ไม่คาดฝัน และเราจะแก้ปัญหาอย่างไร เราก็ต้องคิด ในการแก้ไขปัญหาหลาย ๆ ด้านนะครับผม แล้วทำให้ในสิ่งที่เราพัฒนาตนเอง และเราได้รับฟังจากผู้มีประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ย เราสามารถที่จะพัฒนาตนเองได้ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อ ความคิด ทักษะ skill mindset รวมถึงบุคลิกภาพของเราครับผม
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิป ของทีมงาน production นะคะ ที่ร่วมกันสรรสร้างคลิปกะเพราไข่ดาวมาให้ทุกคนได้ได้เห็นกันนะคะ รวมถึง เบื้องหลังในการถ่ายทำนะคะ
ไปผู้โดยสารก็ เปิดประตูเข้ามาปุ๊บแล้วก็บอกว่า ภารกิจ ที่คุณสุทินได้รับมอบหมาย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ อันนี้ก็สุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดว่า หากเรา อันนี้จะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ทางทีมงานพร้อมจะนำเสนอให้ให้ทุกคนว่าหากทำทุกอย่างแล้วแล้วแล้วงานยังแก้ไขปัญหาไม่ได้ เรามีวิธีแก้ไขเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆนะคะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะ
อยากให้ทุกคนตั้งใจฟัง
ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมด ให้ถึงสัตว์ปีกทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ
อีกรอบไหมคะ เผื่อใครฟังไม่ทัน มีใครฟังไม่ทันบ้างคะ เดี๋ยวเปิดให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
พระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะ ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมด ให้ถึงสัตว์ปีกทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ
อันนี้ก็แนะนำว่าถ้าใครคิดอะไรไม่ออกจริงๆ สวดมนต์ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็จบการเสนอเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับ
เป็นการนำเสนอที่น่าสนใจนะครับน่าสนใจมากนะครับตั้งมีความตั้งใจนะครับที่ในการทำคลิปวิดีโอออกมานะครับมี ที่ให้สมาชิกในกลุ่มทุกคนได้มีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็ให้ผู้นำมีลักษณะการการนำเสนอของกลุ่มนี้ก็คือไม่ไม่ไม่น่าเบื่อที่ PowerPoint ที่จะเป็นภาพนิ่งนะครับเป็นคลิปวิดีโอมีเรื่องราวสนุกสนานนะครับอันนี้อันนี้ดีนะครับดีมาก ผู้นำเสนอนะครับมีน้ำเสียงและบุคลิกภาพที่ดีดีเลยนะครับคือ น่าสนใจน่าฟังน่าติดตามนะครับ รูปแบบการนำเสนอดีนะครับรักษาเวลาก็ดีด้วยนะครับดีหลายอย่างแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผม รู้สึกว่ามันขาดไปก็คือ การนำเสนอโดยใช้โดยใช้ เอากะเพราไข่ดาวมาสมมุติว่าเป็นงานเนี่ยอันนี้คือ entertainment เลยคือคือมันมันให้ความสนุกตลกขบขันแต่ว่ามันก็เราก็เข้าใจได้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ว่า มันขาดขาดการนำเสนอเรื่องวิธีการแก้ไขปัญหา คือ ถ้าเกิดมันมีคลิปอีกนิดนึงว่าถ้าจะให้ดีทำยังไงหัวหน้าต้องสั่งอะไรถึงจะได้กะเพราไข่ดาวไข่ดาวไม่สุกเผ็ดเผ็ดมากเผ็ดน้อยอะไรได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า เนื้อหาสาระก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้กับในการทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับก็มีติอยู่ข้อเดียวนะครับก็คือ ขาดการนำเสนอเรื่องการแก้ไขปัญหาไปนิดหนึ่งนะครับครับผมมีเท่านี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็กลุ่มสองนะฮะ พี่ก็พูดไม่ซ้ำกับดรแล้วกันนะครับเอาเอาที่ไม่ซ้ำกับดรที่พูดไปก็โอเคเลย การนำเข้าสู่บทเรียนนะก็ใช้การพูดโน้มน้าวนะว่าทุกคนเนี่ยต้องเจอปัญหาอุปสรรคแน่นอนตลอดเวลาจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนแล้วแต่อันนี้เป็นการเป็นการพูดโน้มน้าวนะครับ ด้านเนื้อหา ด้านเนื้อหาพอพอเรา พอเรานึกถึงความยุ่งยากซับซ้อนของของงานเนี่ย มันมันคิดได้เยอะนะถ้าเอาตามจริงมันคิดได้เยอะ แล้วแต่ว่าเราจะจับตัวไหนมา มาใช้ในการอธิบายในการแก้ไขปัญหานะฮะซึ่งทางนี้เนี่ยเขาจะจับเรื่องการสื่อสารเป็นหลักนะครับ แล้วก็บอกว่า ใช้ทัศนคติในองค์กรมีความขัดแย้งต้องใช้ความรู้ความสามารถอะไรเนี่ยนะแล้วก็มีคลิป วิดีโอ อันนี้ต้องชมนะอันนี้ชมด้านการเทคนิคการถ่ายทำนะ เออพอพี่นี่จบด้านโสตมา ถ่ายทำได้ดีมากนะแม้ว่าจะมีเวลากระชับแล้วก็ ตัวแสดงก็พวกเราทำกันเอง ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะทั้งภาพทั้งเสียงแล้วก็มีซับไตเติลให้ด้วยถ้าเสียงไม่ชัด อันนี้ต้องชมว่าดี ในในแง่ production นะ อันนี้ต้องต้องต้องชมนะครับตอนสรุป สรุปก็คือบอกว่านำไป ปรับใช้ในหัวข้อวิชาต่างๆเช่นการสื่อสารและการบริหารเวลาการพัฒนาความคิดเชิงบวกก็จะเป็นการอธิบายของของผู้นำเสนอนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะก็สรุปจบก็โอเค ที่จะต้องชมต่อไปอีกนิดหนึ่ง ในข้อดีนะ เออเรื่อง PowerPoint PowerPoint สังเกตพวกเราสังเกตดูนะพอใช้พื้นทึบ ภาพหรือตัวหนังสือสีอ่อน มันจะมองง่ายสังเกตไหม มันจะมองง่ายทุกคนมองแล้วไม่แสบตานะครับ อ่ะน้องลองน้องลองขยับไปภาพต้นๆดิภาพต้นๆที่เป็นภาพการ์ตูนนะ ต้นๆเลย อ่าภาพนี้ก็โอเคเอาอีกที่เป็นภาพสีอะที่เป็นภาพสีรู้สึกจะมีภาพสีอยู่ อันนี้ก็โอเค อันนี้แหละที่เป็นสีนะอันนี้ก็โอเคภาพนี้ก็โอเคเห็นไหม พอพอตัวหนังสือสีอ่อนแล้ว background สีสีทึบ พวกเราจะดูสบายตานะจะดูสบายตา ถ้า ถ้ายิ่งเราไปจอใหญ่ๆนะแล้วเราใช้ฉากหลังสีขาวสมมุติแล้วก็เป็นภาพธรรมดาอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย นี่เราสบายตาไหม ไม่ปวดตานะแต่ถ้าเกิดเรานึกว่าฉากหลังสีขาวสมมุตินะฮะแล้วพวกเรามองไปเนี่ย พอทุกภาพทุกภาพทุกภาพแล้วเรานั่งฟังบรรยายนานๆสมมุตินะเราจะเริ่มปวดตา เพราะแสงสีขาวมันจะสะท้อนเข้าตาอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือเป็นการ ผลิตเทคนิคที่ใช้ได้เลยถูกต้องนะ เราก็นำไปปรับใช้เวลาเราไปนำเสนอในองค์กรเราหรือไปพบปะประชาชนอันนี้นำไปใช้ได้เลย แต่ ถ้าเกิดจะต้องปริ้น PowerPoint มาแจก ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้ เราต้องปรับใหม่ให้เป็นฉากหลังสีขาว เออมันจะไม่เปลืองหมึกไม่เปลืองกระดาษแล้วก็ไม่เลอะ เวลามองดูก็จะไม่เลอะแต่ถ้าเอาตัวนี้ไปปริ้นเป็นไง โอ้โหฉากหลังก็จะเป็นหมึกดำออกมาเต็มเลยแล้วก็จะมีภาพ แล้วก็เปลืองหมึกนะเผลอๆก็มือจับดำอีกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะออกเป็นสองส่วนถ้านำเสนออย่างนี้ถูกต้อง แต่ถ้าจะปริ้นแจกประชาชนแจกเพื่อนแจกในห้องแจกผู้เข้าอบรมก็ต้องไปกลับใหม่ นะอันนี้ก็ฝากพวกเราไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะ แล้วก็ มีคลิปเบื้องหลัง คลิปเบื้องหลังเนี่ยนะก็จะเป็นภาพเป็นภาพนิ่งส่วนใหญ่นะ ถ้าเกิดคลิปเบื้องหลังเนี่ยนะถ้าเกิดเราดูถ้าเกิดเรานึกประสบการณ์เดิมเราถ้าเบื้องหลังจะต้องเป็นยังไง ถ้าเบื้องหลัง เวลาเราดูละคร เขาจะเอาเบื้องหลังมาตอนจบอะเบื้องหลังต้องเป็นยังไงส่วนใหญ่ เออมันจะต้องตลก มันจะต้องเป็นภาพเคลื่อนไหวที่แบบหลุดๆอะไรเงี้ยนะถ้าเกิดได้ภาพพวกนั้นมานะมันจะสนุกกว่านี้ตอนเบื้องหลังนะเบื้องหลังอันนี้ก็เป็น เป็นเทคนิคแล้วกันพวกเราก็นำมาไปใช้ต่อนะครับ อื่นๆก็ดร.พูดถูกต้องหมดละทุกอย่าง ในภาพรวมโอเคครับผ่านครับ